โอ้ รถอะไรครับ รถอะไรเอ่ย โอ้โหรถอะไรครับพี่นาวา นี่นี่ มีอะไรบ้างอ๋อคู่มือมีคู่มือแล้วมีอะไรอีกครับมีอะไรอีกครับ รีโมทอยู่ไหนรีโมทอ๋อรีโมท รีโมทอยู่นี่เอาดูตัวรถหน่อยครับ เอาแกะตัวรถออกหน่อยนะทำยังไงอ่ะ โอ้แกะตัวรถออกหน่อยทำยังไงนะ เอาแกะออกหน่อย อ้าวตัวรถเป็นไงครับเอาแกะออกเลยแกะออกเลยแกะทางนี้ออกอ่า โอ้ โอ้โหโอ้โหมันใหญ่มากเลยไหม โอ้มันใหญ่มากเลยนะ โอ้วันนี้ใส่เสื้อทหารพอดีเลยโอ้โห มันใหญ่มากเลยนะ โอ้โห สวยไหม โอ้โหรถอะไรเนี่ย รถทหารหกล้อ โอ้โหสวยมากเลยนะ อือหือ เปิดประตูได้ไหมครับเปิดประตูได้ไหมเอ่ย เปิดประตูได้ไหม เปิดประตูได้ไหมครับ นี่สวยมากเลยนะเนี่ย รถทหารเนี่ย โอ้สวยมากเลยนะเนี่ย เปิดประตูได้ไหมครับ อืมทำยังไงนะ โอ้ มันเป็นรถบังคับหรือว่ารถอะไรครับเนี่ย อ๋อบังคับได้ด้วยนะ นี่ สวยมากเลยเห็นไหมรถทหาร นี่ รีโมทรีโมทเหรอครับ เอานั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนะ อ๋อ อ๋อต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่ถ่านก่อนแล้วครับ อืมสวยไหมคันนี้ชอบไหม เปิดประตูได้ไหมเปิดประตูได้ไหม อ่าเปิดประตูได้ด้วย อือ เปิดประตูแล้วคนขับหมอคนขับอยู่ข้างใน มีคนขับด้วยเหรอ อ๋อมีคนขับด้วยนะ โห ดูดูดูช่วงล่างหน่อยดูช่วงล่างหน่อย ดูช่วงล่างหน่อยนะ โอ้โหล้อหมุนได้ไหมครับ ล้อหมุนได้ไหมเอ่ยคันนี้ล้อหมุนได้ไหม อ๋อหมุนล้อได้ด้วย อือหือช่วงล่าง ชุดเกียร์ล็อกดิฟ สามเพลา เฟืองเหล็ก นี่ โอ้โหสวยสวยสวยไอ้โอ้โห ดำดำ ดำได้ไหมครับดำไม่ได้เปิดฝาได้ไหม เปิดฝาได้เปิดฝาได้อ่ะเปิดฝาได้หรือเปล่า ดำได้ไหมเอ่ย รีโมท โอเคนั้นไปแล้วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ